สวัสดีครับ ช่างเดช ชาแนลครับผม สำหรับมื้อนี้ภารกิจของเรา ก็สิมาเอา พิมพ์มาเกี่ย แม่พิมพ์มาเกี่ยให้มันคมพี่น้องเพราะว่าเราบ่มีเครื่องเกี่ยเนาะ ต้องมาจ้างเขาครับผม อ่าตอนนี้เรากำลังเดินทางไปร้านเกี่ยพิมพ์ ให้เบิ่งบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆครับอันนี้คือแถวบางบอน เส้นทางเอกชัยครับผม ก็สิเดินทางไปโพธิ์แจ้ แถวศึกษารารี เป็นทางผ่านไปโรงงานครับผมสิแวะเอาพิมพ์แม่พิมพ์ไปเกี่ยวให้มันคมก่อน แม่พิมพ์ ตัดเหรียญของเฮานี่ละ อยู่ท้ายรถพุ่นละ เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย เนาะครับเนาะ ก็ใช้เบิ่งบรรยากาศไปนำทางไปยังไป ข้างทาง เบิ่งรถติดเบิ่ง บรรยากาศแดดร้อนๆนำกันนั่นละพี่น้อง อืม ติดอีหลีเด้อพี่น้องเส้นเอกชัยนี่มันธรรมดาเด้อรถติดขนาดเด้อพี่ ไอ้ ใครแน่แต่วันอาทิตย์จักหน่อย เส้นเอกชัยนี่ วันทำงานนี่โอ้ยจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยไฟแดงก็หลายไฟแดงบางบอนสามบางบอนห้า พุ่นน่ะจนฮอดโพธิ์แจ้พู้นล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราเดินเส้นทางเส้นนี้อยู่ประจำ ติดก็ช่างมันเถาะ ทางไปเรือนเรา เราก็ต้องอดทนเอา หลีกเลี่ยงห่าลางเที่ยก็ออกทางพระรามสองไปพู้นละ แต่มื้อนี้เรามาเอา งานมาเกี่ยมาปาดหน้า ก็ต้องมาทางนี้ล่ะพี่น้อง โอ้แดดคักเด้พี่น้องมื้อนี้ แดดแดด สมกับ ผู้ใดที่ติดตามผู้ใดที่รับชมก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่กด กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ คนติดตามก็เฮาก็สิสี่สิบกว่าคนหนึ่งดอกพี่น้องเป็นช่องน้อยๆก็ ผู้ใดเห็นเลื่อนผ่านแล้วก็ กดเบิ่งกดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย คลิปของเราก็เป็น ช่องของเราก็เป็นคลิปทั่วไปเพราะว่า คืออยากถ่ายหยังก็ถ่ายโลดเนี่ยเพราะว่ามันก็บ่บ่มีคอนเทนต์อิหยังคือเขาเนาะครับเนาะ เราก็เป็นคนทำงานบ่ค่อยได้ไปหา เฮ็ดคอนเทนต์คอนหยัง ไปสร้าง คือเขาคือเขาเจ้าครับเพราะว่าเราก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยของเราตามที่เราเฮ็ดได้ ครับ สิเฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง อ่ะอันนี้รถก็แดงอีกล่ะ มันเป็นจั่งซี้ตั่วครับวันแถวนี้ ครับ บาดนี้เบิ่งบาดนี้ อืมถ่ายไฟแดงให้เบิ่งให้พี่น้องเลยบ่มีแนวถ่ายเนาะ ครับ ผู้ใดอยู่บ้านนอกบ้านนาก็อยากเห็นบรรยากาศในกรุงเทพก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่คือทางบ้านเราเด้อ บ้านเราก็ยังว่าสะดวกรถบ่ค่อยมี มีก็บ่หลายปานนี้ โอ้ยนี่ว่ามันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แล่นนำก้นกันส่ำกันกับมดไต่นำก้นกันพู้นแหล้วพู้นเห็นบ่พู้น ชมบรรยากาศไปนำกันเรื่อยๆล่ะครับพี่น้อง ตำรวจตากแดดบ่ร้อนบ่ หาเข้าร่มเด้อพี่ผู้ใหญ่เอ้ย แซวตำรวจพี่น้อง โอ้ยฝั่งพู้นรถติดพี่น้องเอ้ย ติดก็บ่ติดหยังหรอกว่าติดไฟแดง แล้วก็ใครก็อยู่ในกรุงเทพอีดีดอกอันนี้มันเขตปริมณฑลพี่น้องอยู่แถวเอกชัยนี่เอง แต่อยู่ในกรุงเทพอีดีนี่โอ้ย ไปมาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเว้าแล้วก็ได้เว้าสู่ฟังก่อน เมื่อวานไปชลบุรีโอ้ย ทำไมมันติดคักติดแน่พาเข้าในเมืองกรุงเทพขึ้นทางด่วนไหมพี่น้องเป็นคลองเตยไหม ติดคักแท้ ขากลับมาติด ตั้งแต่ชลบุรีทางด่วนขึ้นทางด่วนชลบุรีมาจนมาฮอดไอ้เมกะบางนา จั่งเซาติดบัดนี้แหม โอ้ยไปละเมื่อยขับรถ เอาครับพี่น้องเลยเว้าสู่กันฟังพี่น้อง อืม ขนาดปริมณฑลก็ส่ำนี้ล่ะ ในกรุงเทพนี่โอ้ยบ่ต้องเว้าถึงเลยพี่น้องเอ้ยร้อนร้อนนี่แฮ่งหงุดหงิดเด้อ ขับรถในกรุงเทพ พยายามใจเย็นๆกันเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยก็ได้ ขับรถขับเรือพออภัยกันก็อภัยอย่าไป อันนั้นทะเลาะวิวาทกัน ตามคือที่เห็นลงข่าวโอ้ยบ่ดีพี่น้องเอ้ย ครับผม เป็นภาพที่สังคมไทยเราบ่งาม ประเทศไทยเราประเทศสยามเมืองยิ้มเด้อพี่น้องเด้อ ตามตำราตามประวัติศาสตร์เพิ่นเว้ามาว่าไทยเราไปไสก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใส ครับผม เดี๋ยวสิเลี้ยวแล้วพี่น้องบัดนี้ สิเลี้ยวสิเลี้ยวสิเลี้ยว พี่น้องเอ้ย ฮอดโรงงานเกียร์แล้วพี่น้อง สิเลี้ยวเข้าไปโรงงานของเขาเกียร์พิมพ์นี่ล่ะ เดี๋ยวเบรกก่อนเด้อพระเจ้าค่อยไปก่อน ขอบคุณครับ อืม ขอบคุณครับผม เอาพี่น้อง เดี๋ยวขอเลี้ยวก่อนอีกรอบหนึ่ง อืมไหน โอ้ หน่อยก็แคบเนาะบ้านเนาะ หน่อยครับแคบพี่น้อง เกษตรกร โรงงานแถวนี้ก็ แออัดเติบอยู่เด้อพี่น้อง อ่าเราก็สิเอาพิมพ์มาเกลี่ยอยู่ในนี้ละ ว้า ได้เนาะมันจำได้บ่เนาะบัดนี้โรงงานใดว่าโรงงานใดเนาะบัดเนาะ เออ โรงงานใดวะ เด้อฮอดแล้วพี่น้อง นี่แหละพี่น้องพิมพ์เขาสิเอามาเกียร์ พิมพ์สิเอามาเกียร์คม โอ้มันหลวมบัดนี้ตัวนี้ เกียร์แล้วพี่น้อง อ๋อลงเกียร์แล้วพี่น้อง เกียร์เกียร์พิมพ์หน่อยครับ เอาพิมพ์มาเกียร์ครับ นี่พี่น้อง อืม เกียร์พอเรียบพอแล้วพี่ ไปชุบมาใหม่ ตอนแรกมันไม่ค่อยแข็ง ประมาณกี่โมงครับ ประมาณกี่โมงได้ สี่โมง สี่โมงไหม ชั่วโมงกว่าๆเนาะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว ประมาณสี่โมงผมเข้ามาแล้วกัน ครับผม ครับ ตอนเช้าก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นรถก่อนครับ มีรถมาจอดรอทางท้ายครับ เฮ้ยขอด่าแม่หรอปันนี้ ไปพี่น้อง เดี๋ยวสี่โมงจึงมาเอาไหม อืม กลับแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเอาเนาะประมาณสี่โมงสร้างเขานัด เพราะว่าเราบ่มี เครื่องเกียร์คือเขา ต้องมาจ้างเด้พี่น้อง ครับ สิลงจากเครื่องอยู่ดอก ให้มัน ดีขึ้นกว่านี้หน่อยก่อนอีกแป๊บรออีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลงครบวงจรวันละ โอ้ยมากลับรถไกลเนาะออกทางผิดพี่น้องเลย แล้วก็บ่เป็นหยัง ลืมปิดฝาท้าย ปิดปิดฝาท้ายพี่น้อง โอ้ย ดีเห็นบ่ อยู่ใจรถเพิ่น ไป กลับบ้านบ้านเฮา แดดก็แดด เมื่อใดฝนตกก็ตกครับโอ้ยตอนเมื่อคืนนี่ฝนตกต้องฝ่าห้องพี่น้องเอ้ยบุ่มบ่ำบุ่มบ่ำ ขนาดบ้านเขาอยู่ต้องตึก โอ้ยคือฮอดบรรยากาศน้ำบ้านเฮาว่าซั่นยามฝนตก ตกเช้าไปหาไต่กบไต่เขียดเนาะพี่น้อง เออก็จะคัก สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮานี่ฝนตกนี่พ่อนี่ออกไปหาไต่อึ่งเอาเด้ตะกี้ แต่เราเต็มของมาเลยเรากลับมาแต่ละเทื่อ ให้ก่อนอึ่งได้ได้พี่น้องบ้านเฮาเนาะ ออกมาแล้วก็ได้ขึ้นฮอดเด้สมัยนั้น เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ ความรู้สึกความคิดของคนแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะพี่น้อง อ่ะเดินทางกลับเฮาบัด คลิปนี้ก็มีหยังเด้อพี่น้องถ่ายตาม แค่นี้ให้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนำทางนำ หม้องทำการทำงาน มื้อหนึ่งเราทำงานหยังไปเฮ็ดจั่ง ให้เบิ่งซื่อดอกพี่น้องมันบ่มีคอนเทนต์หยังหลายคือเขาดอก อืม ให้เบิ่งวิวเบิ่งหยังคนที่ใดที่บ่ เคยมาอยู่กรุงเทพแล้วเคยเห็นแถวนี้เขตนี้แล้วก็เบิ่งแล้วโอ้คิดพ้อโอ้สมัยก่อนเคยไปอยู่ตั่วหม้องหั้นก็สิว่าเนาะพี่น้องเนาะ อืมถ่ายให้เบิ่งอะทางหน้าก็เป็นแยก บางบอนหาไฟแดง เราก็วนไปวนมานี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าสิถึงบ้านเราแล้ว บ้านเราก็อยู่เลาะโพธิ์แจ้นี่ล่ะ บ้านผมก็ได้ อืมกลับบ้านนี้เมื่อละบ้านนี้ เดินทางปลอดภัย ครับผม ไปพี่น้อง เดินทางกลับบ้านเฮาบัด อ่าโทษแดดแท้ คลิปนี้ก็มีหยังหลายแล้วพี่น้องไทย ไปเบิ่งน้ำผ่านทางทางที่เฮาอยู่แถวหม้องเฮาอยู่หม้องเฮาทำงานให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ เขตบางบอนเนาะนี่ล่ะเอกชัยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเคยมาอยู่เคยเห็น เห็นในเอ วิดีโอนี่แล้วก็ คือสิอ๋อหม้องนี้ล่ะหม้องเคยอยู่แต่ก่อนหม้องนี้ล่ะเคยเที่ยวแต่ก่อนจังซี้แหมครับพี่น้องก็อยากให้เห็นเนาะคนใดที่เคยมาอยู่แล้วกลับไปอยู่บ้านอยู่ช่องเฮานะ เออ บรรยากาศบรรยากาศสมัยนี้กับสมัยก่อนอาจจะบ่คือกันเนาะ ครับผม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมง ห้าสิบ สิบ่ายสองแล้วพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ครับผม ผู้ใดทำงานรายเดือนรายวันก็คงสิดีใจกันเนาะสิได้หยุดพักผ่อนมื้ออื่น ครับ สำหรับผมหยุดซุมื้อ แต่ว่าผมบ่คือหมู่ ผมนี่ต้องหาเงินมาจ่ายเขา ครับผม จ่ายทุกทุกสองอาทิตย์ครับวีคหนึ่งอ่าแต่ก่อนจ่ายเป็นอาทิตย์บัดนี้ลูกน้องก็เลยว่า ขอเป็นวีคก็แล้วกันครับ จะได้เงินเป็นก้อนว่าซั่นก็เลยเออโอเคจั่งซั้นก็บ่เป็นหยัง ก็ต้องหาเงินจ่ายทุกวีคทุกเสาร์ไอ้ทุกวีคสองอาทิตย์ จ่ายสองอาทิตย์จ่าย นะครับ เป็นนายจ้างคนก็ ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าต้องดิ้นรนมีบ่มีก็ต้องหามาจ่ายลูกน้องเด้ อย่าไปค้างเงินลูกน้องเด้อพี่น้องเด้อสิบอกให้ผู้ใดเป็นเถ้าแก่ก็ได้ ลูกน้องเขาก็มาอาศัยเฮา หาเงินหาทอง ส่งเมื่อบ้านเมื่อช่องจุนเจือครอบครัวนำบ้านนอกเฮา นำบ้านเฮานำพ่อนำแม่ เขาก็อาศัยเฮา เฮาต้องดิ้นรนหาจ่ายเขาเด้ บ่แม่นว่าเฮาสิมาค้างเขาติดเขาไว้มันบ่ได้เด้พี่น้อง สำหรับคนเป็นเถ้าแก่นี่ต้องขยันดีๆเด้ต้องดิ้นรนต้องทำ บางทีต้องทำงานหนักกว่าเขาพู้นเด้ สำหรับผมหรอกว่า โอ้ยทำงานหนักคักหลายจนป่วยพี่น้องเอ้ยว่างั้น ป่วยสองอาทิตย์ตลอดสองอาทิตย์บ่ได้เฮ็ดงานพี่น้อง เป็นตุ่ม อิหยังก็เอิ้นงูสวัดบ่ ออก แล้ว มาเมื่อยไปใส่ติ่งคิงแห้งก็บ่ได้เจ็บคิงพี่น้องเอ้ยเป็นอย่างนี้มาทรมานครับแต่นอไปเคยเป็นแน่ ครับผม ตอนนี้เขาก็ฮอดโพธิ์แจ้แล้วที่ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ก็คงสิเอาไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม <coughs> สำหรับช่างเดช ชาแนล เด้อครับพี่น้องช่องน้อยๆ ผู้ใดเลื่อนผ่านไปผ่านมาเห็นก็ ซอยเบิ่งซอยติดตามให้นะครับ ขอบคุณหลายๆ บ่มีหยังเนาะครับเนาะเอาล่ะซ้ำนี้ละขอบคุณครับสวัสดีครับ